ไขมันเอาไปใช้
ครับสวัสดีตอนแรกจ้าพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่สองบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ตื่นเด็กปลาหน่อย
อ้าว
เอาคืออยากเป็นมืดๆแบบพี่น้องเจดักยาเนาะ
คนอยากตก
สวัสดีจ้า
คนอยากตก หาหน่อไม้มาสู่แม่นางแกกนะจ๊ะเออเนาะจ้าถอดใจสโลมกลับมากับบริว่าอีหยังหาหน่อไม้โลเพราะว่าตัวอึดหิวนะเฮ้ย คือโชคสิบ่เคยกินหน่อไม้เนาะ
ไม่เคยกินคือ
โอ้โถ
ก็บ่ได้อยากปัดได้แต่ก็บ่ได้อยากปัดได้หักกินทุกอย่างนะฮอยเฮ้ยเมื่อเอาไปเฮ้ยแต่มีฮักมือนะมาแกะใจน้ำไม้เฮ้ย
อืม
เก่งใช่ไหมจูบจุดจอด
เออ น้อยก็แย่เนาะ
เนี่ยก็อยากไปครัวเลยไรครัว
อืม
มันดู เนี่ยไปเต้นหน้าห้าน
อืม
ไปตุ้ยบังดู
อืม เป็นนะฮะ
เอามาเบิ้งอีกไร เต้นอยู่ใช่ไร
เล่นหน้าแล้วอุ้มโมนี่เนาะแม่นว่าเขาตีกันจักที่ไปทางเลย
แลน บอ แล้วถ้าอีอีซุ่มละลูมันมันเป็นงานอะไรก็แล้วเอาซะเนี่ย
มันยาเอ็ดมา มันมีผู้เอา
อ่าไปลอย น้ำไม้ก็มีแต่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยมีแต่
ลานมัน
เหี่ยวจะมันเป็นเหี่ยวเป็นเอียงแล้ว
มีแต่ลาน
สุเพิ่นยังบ่ได้ นี่เลย ว่ามีน้ำมันเลี้ยงน้องบ่ได้
มีแต่ทำไมเลี้ยงเอื้อย
ก็เลี้ยงน้องเลยนี่นะเลี้ยงมันอ่ะ
อันนี้ฮะได้เออเดี๋ยวไปหาน้ำมันสร้างโครงสร้างไผ่น้ำไม้ไผ่บ้าน
เดี๋ยว
หมดแค่ว่าเฮ้ยยังออก
ไปบ้านนะคะมีแห้งนะไปแล้ว
เอ้า
เอ้ามันแห้งอึด
ก็ถิ่มนานๆได้ซ้ำนี่ใหญ่สุดพี่ดอกโอ้ย ไปเอาของแม่นางนะจ๊ะนี่คือไปเอามาตื่มให้นางกิน สาวซาสลมแล้วก็แม่นบริยูเนาะ หาหน่อไม้เลยแบบจ้ะ
คนมันหิว คนมันหิว
เพราะว่าตัวหิวเนาะ แล้วเขาบอกเอือกกับเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยก็ไปซีเขาเมื่อแล้วจ้านี่จ้ะ จักหน่อยพุ่นเลย จังสิได้อวย
มันเข้า
น่าเกลียดไปพักฟื้นอยู่กรุงเทพ
ไม่ใจเจี๊ยบแล้วลงกรุงเทพแล้วเราไปพักผ่อน
ไปพกคอนลูกไป
อืม
ลากไปใส่นั่งไปใส่แขวนั่งนั่งแขวนั่งรูด
ออกกำลังกาย
เอ้า
ลาวาเห็น
มันหักแต่ว่ามัน
ลาวาเห็นอันท่าใกล้เลยแขวฮัก และแขวนั่งว่องน่ะ อืม
โจกจะด้วย
ยุบลุม
นั่งอยู่
เออ ไปเราก็เสียงเสียงอะไรง่ายกว่า ก็มือติดตาแล้วก็งัวเขาก็ลงไปเร่งพี่น้องเอ้ยมาเขาเลาะเคาะเขาลัก
เมื่อเมื่อหือยังพาไปโคหอยได้บ่
จ้า
ไม่ได้อย่างรู้ไป
ไปโคยังตะหอยไปกินป่าน้องอาบนี่ตะป่าเพียใหญ่
นี่แล้วเดี๋ยวลูกเอาเต้าเอาน้องดาไป
มาเฮ็ดจ้ำกิน
อืมไปหลายๆได้อีน้อง
มีไปโคทางที่ดีนะมีมีกินปลาเลิกกินที่ไปโค
โอ้ยดินกำดินเหนียวมาอยู่ป่า
โอ้ ก็ไปหาขั้นเอาโลด
แล้วจะตาย
อึดยังหอยอยู่หน้ากะ
กับกับกำปื้อปื้ออยู่
อืม
มันโคเลยไปตะโม
อ่ะกระม่วนน่ะแล้วเหย
แต่ว่าห้อยโคไปตะตุ้ยนะ
กาซ้ำมันอยู่เฮ้ยมันกับบริวารทึกว่าตู้อีดอก
ห้อยเก็ดแดงไหนน้องนั่นนะ
มันเป็น
ห้อยตาแดงเลย
แก๊สเกแดง
ตุ้ยก็มันจ้อย
จักแล้วก็ห้อยตาแดง
กับพ่อกินอยู่มาแหกบ่อน่วยง่ายบางอันก็น่วยง่ายอยู่ อ้าวมาแต่เช้ากับบริวารสิเมื่อง่ายเขาก็มาเผากินอยู่นี่
อะไรกับบุเมื่อ
เขาไล่กับบ่มือ
เอียงอันนั้น น้ำจะนั่งบอกเยอะ
จ้ายำยานางจ้าตุกละห้าสิบบาทมาสิเด้อ
แกงทำไม
แกงเส้นน้ำไม้
มาตรงต่ำ
เออ
เฮ้ยใครเคยเคยกินรถไป
ฮะ
เคยกินรถไป
ไม่รู้ ไม่รู้
กินอะไร
ยานอนมันหวานหรือเปล่า
ไผ่
ยานอนมันหวานหรือเปล่า
ไผ่
ดูนะ
ย่าแล้วมันบริมีผู้มาให้นอนเดี๋ยวดิ
ขนมไปเลยลูก
บริมีบอนนอนแล้ว
เนี่ยเขาจะ
ป้าพัวจนไข่
ไปนั่ง
ไปดูเลย
ฮะ
นางป้าพัวจนนั่งไข่โชว์มาตะบานเบ้าน้ำ
ขนมสตรอเบอรี่ นี่เลยมาให้น้องในลูกขนมสตรอเบอรี่มาแก
ตะเมงว่าได้เอากันมา ก่อนกำหนดมือมาเฮ้ย
และลายอีละได้กินขนมเปิ้ลมาปั่นน้องนะ
มาให้น้องในลูก
ตะเมงได้พามาก่อนกำหนดฮอนมืออยากมา
เออ
มันขนมแบบเหรอ
อันเดียว
งานปลาผัว
มันเนื้ออันเดียวบ่
เงินป้าพัวจนไข่แตก
ขนมแบบเหรอ
อันเลิก
โคเนาะเฮ้ย
อันเลอ
อืม
ขนมสตรอเบอรี่นะมันเป็นขนมเป๊ะขนมอมบ่หรือขนมเป๊ะ
อ๋อ
อันแล้วมา
มันเดียว
มันเบิดแล้ว
แม่เบิ่ง
นะเฮ้ยเสียงน่ะอีร้อยอย่าเอาดังเลยร้อยเสียงน่ะร้อยเด้อ
นี่ลูกมาได้คันนี่เลย
เสียงค่อยดังกว่า
เห็น
อืม
นี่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 
แล้วบ่ เออนี่นะเออนี่แน่นี่มาเอาลูกนี่มาเอานี่
อืม
ป้าป้ากินปะ
นี่นี่
มันมาเยี่ยมแม่นำจะนางมึงนี่
ยอมแล้ว
เหมือน
ป๊าดใส่คำว่ายอม
บอกความจริงไงเขากินเขาจะไม่
แม่เราไปกินมาสิ
มันก็ยอมมันนี่นะกินเขาอิ่มไม่ไหวกินดี
เกิบเด้
อ่ะกู
เอออีร้อยมาแม่มันได้เปียกนะ
อียังแน่ยังอีก
อันนี้นะเกิบนั่นนะแม่นี่เกิบนี่
ไม่ได้ตึงเลย
อืม
เกิบนั่น
นี่นี่นี่เออบอกไม่จ้ะ
นะทงกับแม่นี่กระเป๋านี่
นี่เกิดเพื่อนนะ
เขียนเขียนอีร้อยสิได้กินหรือบ่
เกลียดไปแต่ใส่
กันนี่เนี่ยเกิบมานี่
โอ้ ชีจะไม่เริ่มยากได้เกียรติจะมาเก็บจะไม่
กระเป๋าคนละทาง
เอากระแซะตะวะ
โอ้
แกงน้ำมันใส่ขี้อ่ะ
ว่าได้กิน
เห็ดบดกระดอกกระเด้งเอาเห็ดเผือกมาแกงใช่ไหม
ยัง
เฮ็ดเพิ่มปืนแล้วมันลิ้นสมออยู่
แกงกินไม่กินคืนนี้
โอ้ ยามหิวบริวารเลือกยามกลางเวรกลางคืนเด้อ
แต่ว่าแกก็คือมันมือเศร้าจะยังกินไม่ได้บ้าเด้อวัน
อืม
เขียนตอนนี้กินตอนนี้
แกงตอนนี้กินตอนนี้เด้อ
คือว่านะปกติอยู่กันมาบนวันกลางคืนกับขนาดกินนี่อื่นกลางคืนชอบแจกกันกินเนาะ
เด้อบริเขาเด้อหาว่าเด้อเออเออเออ
บอกฮะ แม่นบอก
ว่าได้
เออทีมงานได้อยู่ทางหน่วยน้อยทั้งขากลาง
อ๋อจักแล
จะมาเว่าไก่ตูเด้อตูบ่ได้เฮ็ด
้ว อือ
ตูบ่ได้ทำมาตูนอนแล้วเด้อจะมาเว้าพื้นตูเด้อ
กำลัง มันไปกำไม้นอนของสองมือมันเนี่ย
เออ
มีแต่โนดเอามาที่แกงใช่ไหม
เครียดมาแต่เซอร์
อีพ่อ
เอาเรื่องพอตอนนั้น
ไอเต็มข้องอีล่าวะอีพอไปยังเครียดแล้วเต็มข้อง
เอาเรื่องอีพอนะ แม่น
แม่นบอ
แกทำไมบ่
เอาเรื่องมีแม่นเอาเรื่องว่ะ
มีอย่างนึงทำไมกัน
เขาโทรมาก็ไม่รอดเขา
เกิดแล้วจะสิหัก
ไปไปห้างมาตื้อมันไหวมันจีคำจีมืด
เออ
บัดแกแล้วนี่มันขี้ขัดคืออีนี่เอาไหมน้ำเปียนางนี่นี่นี่อันนี้นี่อันนี้ก่อน
เอาเป็นแกงฉันทำไมแม่ยังกินหมดเลย
อืมไอ้มันจะเหม่อแล้วกันมันจะเนื้อมันเหม่อดีกว่า
เออยังเหม่อแล้วกันยังห้องอยู่
อืมอืม เดี๋ยวหอด ได้น้ำยานางถูก
มันจะย่าง
อืม
ขนมนี่ก็ซื้อแต่เช้าก็จะเป็นมด
โอ้
ได้ได้ทะล่างให้
ทำไมคอยบ่เป็นหวัดได้คอยไส้แล้ว
ได้เถอะได้จองปั่นจาม
อีน้องมาเหอะค่ะแม่ไปช่วย
ได้ไลน์มาเขาผู้ชุนโหดยังเกือบได้สองพันเอ็ดสิบห้าบาท
จกก้นจก แม่ แม่ ไปจกก้นจกได้ปะ
ได้ช่องปั่นจามแล้วยังหลานน้อยหนึง
เออ
ยังได้หอช่องสอบนะ
นางขายมันแหละพี่น้องเอ้ยได้สองพันสามนะจ๊ะ ได้หกร้อยโล หกร้อยกว่าโล
คือว่าหอดตันหอดตูนหอดชิด
โอ้เขาอยากได้ก็อยากได้หลายกว่าหัดนั่นแหละเออแต่ว่ามันบ่ได้ ราคามันแบบสามบาทหก
ตกแล้ว
เออ
ไปเฮิงแล้ว
หกจะเฮิงแล้ว
ใจได้เด้อ
ยาย
ก็แค่
จ้า
เนี่ยเอาเบอร์เนี่ยอีก
ก็ซ้ำก็แค่ก็ซ้ำบาทซื้อ
เออเอาเงินไปเก็บเอาปักติ้วมันก็เก็บได้อยู่ปักติ้ว โอ้ยวันนี้เนี่ยมันทำกันอย่างนี้มันจะยาก
หาหน่อไม้นะมาตื้มนี่เบิ่งน้อยๆนึงมันบ่ได้พอนี่นั่นเออขึ้นไปปฏิห้าแต่พักติ้วเจ้าดาบอ
ถอดชะโลมแล้วก็ไปหาทำไม รถตัวนี้มันจะได้ไหวกันเนาะ
ยายน่าจะไปเพื่อพัฒนา
ปะทะเหรอได้ <laughs> ก็คือขี่ไว้เลย
ขับวันนี้ จริงอ่ะอู้จะไม่จากอื่น
ผีพุ่นพี่น้องเอ้ย
กะจักมันยังมืออยู่แต่ว่าพอไปได้อยู่
ยายนะอย่าไปเสื้อลงมันขายอยู่เหรอ
มันมีทันได้ว่าได้เห็นทอดสลมลุกขึ้นมาแล้วมันจะยิ่งอยู่
ลงบ่
โอ้ยผีพุ่นง่ายคุ้มกล้องพี่น้องเอ้ย โอดโท นี่เลย โอ้ยเลยเนาะมันกะเอาเนาะเฮ้ย
ไม่ใช่ว่าให้ลงทะเบียนให้
โคตร เออ
อ๋อแล้วมันอืด
กะยังโย โอ้ยน้อยเดียวเลย
อีร้อยทีอีร้อยได้ลงได้ลูก
นะจ๊ะ ทำไมก็น้อยน้อย สำเนียว่ามันมากินแค้ว แต่ก็เอาจ้าเพราะว่ามันไม่มีมันอืดแล้ว ว่าสิเอานอมันก็บ่ได้นะมาเรียกน้องเรื่องเอื้อยก็ได้มันบ่คืนให้
ทำนี้ให้มันให้มันได้อยู่
ซ้ำนี่ก็เออพอได้แกงอยู่ค่ะดิ
บ่ได้เบิ่งในบ้านหน่อยทำไมช่างไพ่จะว่าปลูกกระยามันจะตัด
โอ้น้อยสองไพ่กับสีฟง
โอ้ยบางหันบ่มีผู้เอาเลยบางมีแต่แนงทับนิ้วมือกระยาอยู่มันเป็นไม้อยู่โคตรโพตัดแล้วลืมออกเบิ่ง
อ่ะ
สมองทุกวันมันออกอีหลอ
ตัดอีกเป็นอะไรจ้ะ แพะบอนก็กล้วยนั่นเป็นตาสีออกมันซุ่ม
อืมแต่ทางบ่ได้ตัดบ่ได้เฮ็ดครัวมันในใจกับมันเมื่อย
เรียกน้องมาตัวนั้นนะ
เลี้ยงเอื้อย
อืม
บ่มีน้องเลี้ยง
มันจะเอ่ย
มันแต่เอ้ย
เลี้ยงเอ่ยบนบ้าน
เรื่องเอ้ยเบิดบ้าน อะ
ส่วนนี่กูบ่โหดดอกมื้อนี้กูก็เมื่อยแล้ว
มึงไพ่หัวเขามึงได้บ่เนาะ
ตายก็ตาย
เอาไปเพื่อว่ายิ่งแขวอยู่เด้อ
เพื่ออะไร
ไพ่หัวเขามึงน่ะได้บ่
จากเฮ้ยย่างมาเบิ่งกันเลยกว่า
เอายังข่าวอยู่ที่บอกว่าข่าวยังลายจะถึงบอก
มึงไปเบิ่งนะ
ฮะ
มึงบอกให้ลูกมึงไปเบิ่งว่าได้มันได้บ่
มันว่ามันได้ ชีวิตกินเนี้ยดังไผ่มันติด
มันจะได้กินอยู่บ่
ดังไผ่มันติด ดังนี้พูดอะไรได้ก็เอาพลาสติกผูกขาดอย่างนี้
กูบ่ได้พันอันพันอันนั้นมันก็เฮ็ดอันนี้
อันเลยสุดงามบ่ก็ซื้อหม่อมนะนะ
จำจำ
บ่ที่ได้ตาย
อันนี้
เปลี่ยนชานฉุดเลย
ก็ดอก
เมื่อนี้ได้ พอเดี๋ยวเปลี่ยนลายโอ้ สาวเพิ่นพี่น้อง
โทรศัพท์แม่ดิ
อันเลยตัวมืออีร้อยน่ะมาเบิ่งดูชุดนั้น โทรศัพท์นั่น หึ
สาวกับผู้สาวแขวเหียน กินขนมลาย แขวเหียน
ฮะ
ได้แม่นความมันไม่ได้คนอายแล้ว
เออมันทีเนี้ยยังของเขาเนี่ยเขาเรียกมัน จะต้มทำไม
โอ้ย
โอ้ย
แกงเฮ้ย
ทานแก่ที่สมัยเนี่ยฮู้เฮา
เสียงเชือกเขียดออกแม่
โอ้ยบ่ฮู้นะมึง
เจ้านั่นได้เสียง
เรียกมาสิโซฟีมือ
บ่
สมัยเนี่ยฮู้
ตัวมีแห้งตำข้าวเบียร์
อะไรหกกูกับเครื่องแขนเชิงยาวเลย
อืมให้มีแห้งกันกินรถจักรเลาะป่า
ที่เราเจอกเสียเตอร์เสียเนยยันชุญตีนั่นกูไม่ได้ขับรถเลย
เครื่องแขนเชิงยาวแล้วเพลกันดีเขาตุ้ย
หมายว่าที่แม่ไปยุ่งเที่ยวแม่ไม่ขับรถแล้วแม่ยันเขาต่ำเนื้อยันไปต่ำเขาว่ะ
เป็นยังก็เลื่อนโรงงานนั้น
ยังไรยังไรเติบยังห้ามาเพิ่มอยู่
เขาก็มีลงเทิงแล้วจ้ะ
เขาก็ลงไปมันก็ได้หยิบหนึ่งไอ้งานได้หยิบหนึ่ง
ให้ซื้อมาเพิ่มจ้ะ
หมดแล้วเหรอนั่นแหละ
แล้วเขาไปเล่เขาไปเลิกเขาก็ได้บัตรบ่
จักเขาสิอยู่ได้ดูบ่ แรกนั้นได้บัตรไม่ได้แต่มันได้บัตรกับบัตรพาสปอร์ตนี่เด้อ
อืม
ตำรวจมาตำรวจกำแพงเอือเอือ
บ่ได้ไปต่อบ่ซะ
จักไปได้เนี่ยเลย
บัดนะ
ฮะ
จากเอ็ดเธอมันได้ความหมายเพื่อกันในนั้นนะเฮ้ย
ไป
เออ
เอ็ดเธอมันปลอดภัยที่ทางไปซื่อๆนั่น
เออ
นักท่องเที่ยวบ่
แหละกูจังกันเอ็ดงานกับกูมีเยอะเอ็ดกูย่าน
เอ็มผู้คนจะค้นเบิ้งตอนนะถ้าแม่อีดาวซาไม่รู้
เป็นบัตรค่ะ
เขามีกลม
แล้วถ้าไม่ดาวในอย่างอยู่ซะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองคนนะ
อืม
โดดกำแพงเลยเลยยังโดดได้
บ่ ถ้าไม่ดาวในอย่างอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ยัง
อืมเขาได้บัตรบ่
เขาใน เอส เอ็ม โอ ยู แล้วเขาเขาเอสที่เขาลงไปแล้วเขาเลน
จังหมื่น
เออเออผูกออเดอร์ดูเด้อ
จังหมื่น
มันชอย่าพาอาบอีน้องนะแม่สิอาบเพื่อ
หูกับบริอันนั้นบ่ได้ลูกมัน
ผูกออเดอร์บางไอเด้อแข่งหาเด้อ
มันจะตาย
แปลงได้แห้วนะ
เป็น
บัดอันบัดเฮินบัดเจ้าตำรวจไปเลย
เนี่ย ไก่
เฮินกำแพงเขาก็ได้เขาผู้อยู่โรงงานเขาก็ได้ไปใกล้เอา ค่อยนะถ้าแม่นว่าอัน เนาะผู้คนผู้คนเมยอยู่แล้วแบบไปไปท่วงเนี่ยมันเป็นตาญาติเนาะ
เห็นหน้าตายก็ได้บัตรอยู่
อืม
เอาได้บัตรกับบัตรมันเป็นบัตรถูกต้องเลยเนาะ
แต่ยากว่าเอาไปนอนนอนอยู่ในห้องเห็นเขามันนอนดีอยู่ฮะ
อืม
เขาคนเด้อปีเนี่ยเขาก็คน เขาก็มีชื่อเขาต้องเอ็นงานเนี่ยโรงงานป่านนั้น
คนก็ยากแล้วเอาเอ็ดงาน โรงงานปันแล้วเขาก็มานั่งเบิ่งเขาเอ็ดนี้
อ่ะ
ใหญ่แล่ผู้สูงไปก้นมู
ไป รถกัน
มันเป็นเท่าแก่เขาบอกเออ
นี่แหละนั่นผู้สูนเอาไปก้อนหมูข่อยยายยายนุ่มนะมีได้เกิบ
อืม
ค่อยนะยายนุ่มนะมาขาค่อยค่อยนะมันมีได้ยายนุ่มกับอีโบนสุกคน ใช่ไหมว่าเป็นหุ้นสละถ่ายหมูนะคือนะถือจับไปนะ อันนี้ว่าตำรวจเขาก็ไม่ห้ามมันเดี๋ยวเลี้ยวไปเลย เปิดประตูนะก็เปิดพอจ้องป้องเลี้ยวไปนูดพี่เลือกแคบแดงๆว่ะ
อืม
ว้ายคำมีผู้อยู่ทางนอกกับห้องผู้พี่เคยกันแลน อันผู้น้อยนะนี่นี่ดูอันตีนะ ป้าพันป้าพันแฟนป้าพันนะวิ่งลงคลองเลยนะมันว่า
จะกินเลยอัน
เอา บรรลุนำเด้อบ่ได้แม่นวัดซั่นเด้อ
เออ โอ้ยมีแมน
อืม
เพราะลูกบักดาวสองขอนอีดอนมันดำเลย เอาลูกบักดาวสองขอนอีดอนมันดำมีแมนครับ
อืม
อืมหลุมได้แล้วมัน
ดอกไม่มีหมาดอก
ฮะ
อืมเนี่ย อืม
หาหมอ
ถามหมอก็อะไรพี่น้องเออแบตกับสิเบิร์ดแล้วก็สิเขาเก็บภาพบรรยากาศแก้ทำไมซอยแม่นางไว้เพียงสมิแบตมันสิเบิร์ดแล้ว
ใช่ยังคือบืดตายแค่ปานนี้นะบ่ อืม
ถ้าติดตามคลิปหน้ามื้ออื่นจ้าพี่น้องจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
เอาสวัสดีไม่ตัวเนาะ
สวัสดีเบิ่งแล้ว
สวัสดีนะ
สวัสดี
สวัสดีโลสวัสดี
แม่
เอาเอาเอาไว้
เบิ่ง
โอ้ผู้สาวแขวว่อง
ไว้ไว้ไว้